สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง V Victory นะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วง Victory New วันนี้นะครับผมเราจะพาไปดูทัวร์นาเมนต์นะครับ Pocket Turtle Weekly ครั้งที่ 5 ครับผม ทัวร์เต่าน้อยนะครับ อันนี้ก็มีคนนะครับเข้าร่วมทั้งหมด 287 ท่านเลยนะครับ ถือว่าเยอะนะครับผมครับเดี๋ยวมาดู 8 อันดับแรกนะครับ meta ที่ทุกคนนะครับนำมาเล่นกันเยอะที่สุดก่อนนะครับผม อันดับ 1 ครับก็คือเกดอสเก็กโคงะครับ 40 คนนะครับ อัตรา win rate อยู่ที่ 44% นะครับผมตกลงมานะครับ แสดงว่าต้องมี deck อะไรที่ขึ้นมาแล้วครับทุกคน เพราะผมมองว่า deck นี้เป็น deck ที่เก่งนะครับ ถัดไปครับมิวทูเซอร์ไนท์ครับผม 39 คนนะ win rate 37 ครับ ค่อนข้างน้อยนะทุกคน ถัดมานะครับเป็นเซเลบี้นะครับผมเซเลบี้เพียวๆนะ 19 คนอัตราชนะ 53% ครับขึ้นมาแล้วครับผม อาจจะเป็นดวงในการทอยเหรียญไหมครับแบบนี้ <laughs> ถัดไปนะครับเป็นพิกาจูไลชูนะครับผม 18 คนนะครับ51 ครับ แล้วก็พิกาจูขี่ม้า 18 คนนะครับ45 ครับ ถัดไปอันดับ 6 นะครับโกโลเนียดูดิกอนครับ 16 คนนะ อัตราชนะ 42 ครับผม แล้วก็อันนี้ผมชอบมากครับเซเลบี้กับนัชชี่นะครับ 9 คน อัตราชนะ 47 นะครับ ครับ ถัดไปนะครับผม อันดับ 8 นะครับ ที่คนมาเล่นเยอะที่สุดนะก็คือสตาร์มี่เกียร์ดอสครับ 6 คนอัตรา 20% นะครับผม โอ้โห แล้วมันไปอยู่ตรงไหนหมดเนี่ยทุกคน มันไปอยู่ที่อันดับ 1 ของเรานะครับ อันดับ 1 นะครับ ก็คืออันนี้ครับผม เป็นมิวเก็กโคงะนะครับผมอยู่ที่ 69% เลยครับ อันนี้นะครับอันดับ 1 นะครับผม ถัดไปครับอันดับ 2 ของเรานะครับ นี่ครับคิวคอนนะครับผมกับแกลลอบนะครับอาโกไฟครับ 2 คน 73% เลยครับ อันดับ 1 อันดับ 2 อยู่ตรงนี้นะครับผม ก็ทำให้ win rate ไปอยู่กับ 2 อันนี้ครับ พวกนี้ก็ drop กันเลยนะครับผม ผมมองว่า meta ตอนนี้มันเท่าๆกันนะทุกคน ไม่ใช่ว่ามีอันไหนแบบเก่งโดดหรืออะไรขนาดนั้นนะ เกียร์ดอสเนี่ย ถ้าเราเอาปิจูขี่ม้าตีก็ได้ ถ้าเราใส่ซาบิน่าสลับมาตี คอยคิงก็ตายเหมือนกันนะครับผม แต่ว่าอยู่ที่จังหวะตอนนั้นว่าการ์ดมันขึ้นหรือเปล่าเนาะ ครับ เดี๋ยวเราไปดูเส้นทางของแชมป์มันก่อนนะครับผม แชมป์นะครับ คนนี้นะครับ เป็นคนญี่ปุ่นนะครับผม เขาก็ชนะมา 2-1 2-0 2-0 2-0 นะครับ ไล่ตั้งแต่รอบ 16 จนถึง final นะครับผม รอบนี้ที่เขาไปแพ้ 1 นัดนะครับ เขาไปแพ้เกียร์ดอสเก็กโคงะดูดิกอนครับผม เป็น deck ของอันดับ 1 ที่เราเคยเอามารีวิวนะครับ เขาแพ้ deck นั้นครับผมครั้งหนึ่ง ที่เหลือเขาชนะแบบมาหมดเลยนะ มี 2-0 เยอะด้วยนะครับผม ครับเดี๋ยวไปดูกันครับผมว่า 1-8 เล่น deck อะไรกันบ้างนะครับ อันดับ 1 ครับผมเขาเล่นสาย control นะครับ เล่นมิวกับเกโคงะครับผม แล้วก็มีรูดิกอนด้วยนะครับ อันดับที่ 2 ครับเขาเล่นอโกไฟครับเป็นคิวคอนแกนล็อกครับ อันดับที่ 3 ครับเป็นมิวทูเซอร์ไนครับ อันดับที่ 4 นะครับก็จะเป็นมิวกับเกโคงะครับ control อันดับที่ 5 ครับเป็นชาริซาร์ดอาคานายนะครับเป็นคลาสสิกเลยครับผม อันดับ 6 นะจะเป็นเกียร์ดอสกับเกโคงะครับ อันดับ 7 ครับปิกาจูขี่ม้าครับผม อันดับ 8ปิกาจูไลชูนะครับ ถ้าเราลองดูทัวร์นะครับ ส่วนใหญ่อะช่วงนี้ปิกาจูเริ่มกลับมาเยอะมากๆแล้วนะครับ ค่อนข้างฮิตเพราะมันก็เร็วนะครับผม เพราะคนเอาเกียร์ดอสมาเล่นเยอะมากนะปิกาจูก็กลับมาครับ เราไปดูแต่ละ deck กันเลยนะว่า 1-8 เขาจัด deck ยังไงนะครับ มาเริ่มที่อันดับ 8 กันก่อนนะครับผม อันดับ 8 นะครับ อันนี้นะปิกาจูไลชูนะครับเขาก็ใส่นะครับ พิกาจูนะครับ EX ไว้ 2 ไว้ตีก่อนนะครับ แต่เขาใส่ Thunder แค่ตัวเดียวนะ ไม่ได้ใส่ 2 ใบนะครับผม ส่วนพิกาจูร่าง 1 กับไลชูนะครับเขาใส่อย่างละ 2 เลยครับผม เอราบูไว้เหยียบหลัง 1 นะ แล้วก็ใส่เดเดเน่นะครับผม มา 1 ใบนะครับ ไว้เผื่อกรณีฉุกเฉินที่เราอาจจะเกมตามจริงๆนะครับ ต้องเอาไปขัดก่อนครับ เผื่อเขาติด Paralyze นะครับ ถ้าเขาติด Paralyze เขาก็จะไม่สามารถถอยได้ ไม่สามารถตีได้หรือทำอะไรได้เลยนะครับผม ครับในส่วนของ item กับ supporter นะครับผมเขาใส่ออคิดจั่ว2เป็นสามัญครับบอยบอล search basic 2สามัญครับแล้วใส่ X Speed 2นะเป็นสามัญครับเขาของเราอ่ะถอย 1 หมดเลยทุกคนก็ใส่ X Speed ก็พอครับ ใส่ซาบิน่า2ครับ เนื่องจากว่า deck พิจูของเราเนี่ย มันมีโอกาสที่จะไม่จบภายในแบบว่าการตีฮิตแรกนะครับ ต้องเป็นฮิตที่2นะครับผม แต่ว่าในการที่จะเอาไลชูปิดเนี่ย ผมมองว่าฮิตเดียวก็เหลือแหล่ครับผม เพราะว่าเราต้องใช้ search คือรวม Energy ทั้งหมดที่อยู่บนนั้นนั่งสำรองครับไปให้ไลชู แล้วก็ตี ถ้าเกิดเราปิดงานไม่ได้นะครับ เราก็คือแพ้ได้เลยนะครับผม มีโอกาสอย่างนั้นเยอะมากๆครับ อันนี้เขาใช้ search 2นะครับ เพราะว่าเขากะจะให้กับไลชูเลยครับ ใส่จิโอนี่มาเผื่อ damage ขาดนิดนึงนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับ deck พิกาจูไลชูครับพิกาจูตีไปก่อน อันนี้ไว้เหยียบคอยคิงหรือเหยียบตัวข้างหลังนะครับ แล้วปิดงานด้วยไลชูครับผม ถัดไปอันดับ 7 ครับ อันดับ 7 นะครับพิกาจูขี่ม้าครับผม อันนี้ก็เป็น deck ที่ผมชอบนะ ผมมาชอบเล่น deck นี้นะ พอๆกับมารุไมเลยนะครับผมแต่ว่าอาจจะชอบมารุไมมากกว่า แต่ว่าตอนนี้ผมยกให้ พิกาจูขี่ม้าเก่งกว่านะ เพราะว่าเราเจอแกดอสเราต้องเหยียบคอยคิงครับ ครับ อันนี้นะครับเขาก็ใส่นะครับ แบบสามัญเลยครับผมเป็นปิกาจู2 Thunder 2นะครับ ใส่ม้าล่าง 1 2 ใส่ม้าล่าง 2 2 แล้วก็ใส่เดเน่แทนเม่นพินเคินชินนะครับผม ก็หลักการเล่นครับปิกาจูกับ Thunder ครับแปะจี้2ตัวนี้แล้วก็ตีสลับกันนะครับ เมื่อเลือดลดแล้วนะครับผม เมื่อเขาเลือดลดมากๆนะครับ เอาม้าไปเหยียบแผงหลังได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดฉุกเฉินก็ใส่เดเน่แปะ1จี้ตี10อะไรประมาณนี้นะครับผม ในส่วนของไอเทมมา supporter เขาต่างกับอันดับ 8 อยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม สามัญนะครับ เอาขิดจั่ว2 Basic Search 2นะครับ แล้วก็ X Speed ถอย 2 นะครับผม เขามีซาบิน่า2ครับ ไว้สลับนะจิโอนี่บวกพลังนะครับ เผื่อ damage ขาด เขาใส่ลีฟมาเพิ่มด้วยนะ เผื่อต้องถอย แสดงว่าเขาอาจจะมองว่าตอนนี้เขาตีได้เขาต้องรีบถอย ตีเสร็จรับ damage แล้วรีบถอย X Speed 2 ใบอาจจะไม่พอจึงใส่ลีฟมาอีกใบหนึ่งครับผม ครับในส่วนของบูนะครับเขาใส่มาด้วยนะ อันนี้น่าสนใจนะครับผม การที่เขาใส่บูมาเนี่ยคือบูเอฟเฟกของเขานะครับ ก็คือสมมติ turn นี้เราใช้การ์ดบูนะครับ turn ถัดไปนะครับผม เราจะลบ 10 damage ครับ เมื่อศัตรูตีมานะครับ สมมุติว่า อันนี้นะพิกาจูเลือด 120 นะครับ เราโดนตัวอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตีมา 120 อาจจะโดนโกโลเนียตีมา 120 ถ้าเรามีใบนี้นะครับผม เราจะโดนไปแค่ 110 ครับ มันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับผมไว้กันได้เพราะช่วงนี้ผมสังเกตนะ โปเกมอนส่วนใหญ่จะเลือด 130 แล้วเขาจะใส่พวกจิโอนี่บวกพลังใช่ปะแต่ถ้าเขาไม่มีเขาต้องตีเป็น 120 ไปก่อน เพราะฉะนั้นน่ะโปเกมอน Attack 120 จะมีค่อนข้างเยอะครับ โกโลเนีย มาแชมป์ kairiki หรือว่าตัวหนอนก็ได้นะครับ แต่ตัวหนอนเนี่ยมันพิกาจูน่าจะตายครับ เพราะว่ามันมีติดพิษด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ถัดไปอันดับ 7 ครับ อันดับ 7 นะครับผมก็จะเป็นเกียราดอสครับผม แต่ว่าอันนี้เขาใส่เกียร์ดอสมา 2 แบบนะครับผม ก็ครับ อันนี้ครับ ก็ใส่กบเก็กโคงะมาครับร่าง 1 2 3 อย่างละ 2 ใบนะครับ ใส่ดริกอนมา 1 ใบนะครับผม แต่ว่าใส่กาละกาละมาใบหนึ่งนะครับผม เขาบอกว่าเมื่อใส่กาละกาละนะครับ ตีไป turn ถัดไป attack จะลดลง 20 นะครับของฝ่ายตรงข้าม ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าถ้าเขามีตัวใหญ่เอาตัวนี้ไปเนี่ย มันจะถูกตีตายเลยหรือเปล่าครับ อันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจว่าเขาใส่มาทำไมนะ อันนี้ผมนึกภาพไม่ออกจริงๆครับ หรือเอามาถ่วงเวลาก็แปลกๆนะ คือถ้าต้นเกมอะผมว่ามองว่าตัวเนี้ยโอเค ถ่วงได้แน่นอนครับ ยื้อได้ดีเลย แต่ถ้ากลางกระเลดตาย 100% ครับผม ตัวนี้นะ ครับเขาใส่คอยคิง2นะครับ ใส่เกียร์ดอส2ครับ คอยคิงตัวนี้ครับ มันดีกว่าตัวร่างหนึ่งตรงยุคแรกนะ เพราะว่ายุคแรกมันทำอะไรไม่ได้ แต่ตัวเนี้ย ถ้าสมมติว่าเราได้เล่นคนแรกคนที่2จะลงตัวนี้ไปก่อน เราแปะจี้ เราตี เราเอาตัวหลังขึ้นมาแทนนะครับ มันจะเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตของคอยคิงนะ เกียร์ดอส EX ตัวนี้นะครับผม แปะ4จี้ตี 140 นะครับ ความสามารถของเขาคือเมื่อตีไปแล้วนะครับ จะสุ่มดิสเอเนจี1อันครับ อาจจะดิสเกียร์ดอสเอง ดิสตัวที่เกียร์ดอสตีตาย หรือว่าดิสบนสนามฝั่งเรา หรือบนสนามฝั่งเขาก็ได้นะ ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ผมมองว่ามันมีโอกาสโชคร้ายที่มันดิสฝั่งเรา แต่ว่าผมก็คิดว่าถ้ามันโชคดีไปดิสฝั่งเขาอ่ะ เราก็พลิกเกมได้เหมือนกันนะครับผม ครับ แล้วก็อันนี้นะครับผม เกียร์ดอสตัวนี้นะ ตัวนี้เขาบอกว่าแปะ4นะครับ ตี 100 นะครับผม แล้วก็ Random List Energy นะครับ ผมก็ไม่มั่นใจว่าใส่มาทำไมนะ ผมก็มองว่าอีกตัวเก่งกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเขามองว่าเขาอะลงไปตาย การที่เอาลงไปตายได้ใช่ไหม EX อะมันเท่ากับ2 point ใช่ไหมตัวนี้มัน point เดียว เขาบอก damage 100เขาอาจจะมองว่ามันไม่น่าเกลียดมากก็ได้นะครับผม ถ้าเกิดใช้มิสที่แล้วได้จี้เยอะ การที่เอาตัวนี้ไปบู๊ตายก่อนมันก็ไม่ค่อยเสี่ยงครับ น่าจะคิดแบบนี้นะ ถ้าเพื่อนๆแบบมีว่าเขาคิดแบบอื่นก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปบอกผมได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไอเทม supporter กันนะครับผม สามัญนะครับผม นี่นะครับโปเกบอล search basic 2ออคิดจั่ว2นะครับ แล้วก็มิทที่2ครับ มิทที่สำคัญมากอยู่แล้วนะ อันนี้ 6 ใบนี้เป็นสามัญนะ ถัดไปครับเขาใส่ลีฟครับ ก็เอามาถอยดูดิก้อนนะครับ หรือว่าถอยตัวอื่นๆนะครับ แต่ว่าเขาก็ไม่ใส่ Exhibit ไง ผมก็มองว่าควรใส่ลีฟมากกว่า เพราะว่าเรามีดูดิก้อนด้วยนะครับผม ก็ การเล่นก็ ใช้ดูดิก้อนยืนข้างหน้ากับใช้ตัวนี้นะครับ กาลากาลานะครับ ไอ้คาราคารายืนด้านหน้านะครับผม แล้วก็ถ่วงเวลาเขานะครับ แล้วก็แปะจี้ให้เกียร์ดอส อีโวเก็กโคงะไปร่าง3 แล้วคอยช่วยยิงอะไรประมาณนี้ครับผม โอเคเนาะ ถัดไปครับ อันดับ 5 นะครับ อันดับ 5 เนี่ย เขาคือคลาสสิกเลยครับผม คลาสสิกชาริซาร์ดอาคานายนะครับ เขาจะใส่นะครับทุกอย่างนะครับ อย่างละ2หมดยกเว้นการ์ดี้ครับผม อันนี้คือคลาสสิกเลยเนาะ ก็ลิซาดอนอย่างที่รู้กันนะครับผม ก็คือเขาก็จะต้องให้ไฟเยอร์ตีไปก่อนแล้วแปะจี้ให้เขานะครับ ถ้าได้ 6 เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆ เพราะว่าเมื่อยืนแล้วนะครับ เราก็เอาลิซาดอนตีเลยครับ ให้ลบให้ศัตรูตายเลยนะครับ 200 damage 2 รอบแล้วตึงตึงศัตรูก็แทบจะทำอะไรไม่ได้แล้วครับผม ครับเขาใส่การ์ดี้ใบเดียวนะใส่วินดี้2ใบ เพราะว่า ถ้าการ์ดี้ขึ้น2มันไม่ค่อยได้ใช้อะส่วนใหญ่เขาจะใช้แค่ใบเดียวมากกว่านะครับ ตัวอาคานายตัวหลักยังไงก็จะเป็นลิซาดอน แต่ถ้าเกมเร็วหรือว่าไปจนถึงกลางเกมต้องรีบจบก็จะใช้อาคานายครับผมก็ประมาณนี้เนาะ ครับ อันนี้เขาใส่นะครับโปเกบอล search 2 basic แล้วก็ใส่อันนี้นะครับ ออคิดจั่ว2ใส่ลีฟมาถอย2ครับ เพราะว่าเขามองว่าตัวหลักนะครับ ค่าถอยมันเยอะครับ จึงใช้ใบนี้นะ ซามิน่าเผื่อสลับแผงหลังมาตีครับผม แล้วก็มีฮิว2เขาใส่ฮิวมาเพื่อตัวนี้เลยครับ อาคานายครับผม เพราะว่าเราโดนไปทีนี้ก็เหลือ 130 ใช่ปะถ้าตีอีกเนี่ย เราต้องฮิวแล้วครับ ไม่งั้นเราถูกฆ่าได้ง่ายๆเลยครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ deck Charizard Arcanine นะครับผม ถัดไปครับ อันดับ 4 นะครับ จะเป็น deck แนว control นะครับ อันนี้ผมจะบอกเพื่อนๆก่อนนะ ผมเคยเจอ deck เนี้ยก่อนที่ deck นี้จะได้แชมป์นะครับ ผมได้เจอตอนที่ผมทำคลิป พิคาจูนะครับพิคาจูแบบว่าเก็บ 45 win อันนี้ผมเจอ deck นี้ด้วย ผมเจอแบบนี้เลยเขาใส่นี่นะครับเคนทารอสมาด้วยครับผม คือผมเจอเขาอ่ะ ผมสู้เขาไม่ได้นะ ผมโดนเขา control ช่วงกลางเกม คือเขาพยายามตีตัวหนึ่งผมให้ตาย เขาแปะจี้ เขาใช้จี้ไฟกับจี้น้ำนะครับ เขาแปะที่ดูดิกอนครับผม แล้วพยายามตีตัวหนึ่งผมไม่ตาย พอเขาตีตัวหนึ่งตายเสร็จเก๊กเขาเหงาขึ้นร่าง3ได้ด้วย ทีนี้แหละผมโดนยิงเลยครับผม ตัวหลักผมโดนยิงทีละตัวเลย เพราะฉะนั้นผมไม่สามารถเอาตัวหลักอะสลับไปแผงหน้าได้เลยนะครับผมโดนยิงหมดแล้ว มันเป็นอะไรที่แย่มากๆเลยครับผม ผมไม่สามารถเอาเข้าไปสู้ได้เลยครับ มันก็อย่างเงี้ย deck control ถ้าเราแบบ ไม่รีบจบนะครับ เราก็จะแย่ครับผม สุดท้ายผมก็แพ้เขาครับ มาดูนะว่าเขาใช้การ์ดอะไรบ้างครับ เขาใส่นะครับผม กบล่าง 1 2 3 ของเก้โคงะอย่างละ2ใบนะครับ ใส่ดูอีกอน2ใบ ใส่มิว2ใบครับ แล้วก็ใส่เนี่ยเคนทารอส1ใบครับผม ไว้ตบ EX นะ ในส่วน item supporter นะครับ ก็ใส่นะครับ Professor Research นะครับ จั่ว2 Pokeball Search 2นะครับผม เขาใส่ลิฟ2เพื่อมาถอยดูดิกอนนะครับผม หรือว่าถอยตัวเคนทารอสก็ได้นะครับผม แล้วก็มี X Speed มา 1 นะ ผมก็มองว่าใส่ X Speed ก็ดีนะ เพราะว่าเราอาจจะมาถอยพวกกบหรือว่าถอยมิวก็ได้ จะได้ไม่เปลืองมากเนาะ แล้วก็เมื่อใช้ X Speed เนี่ย มันสามารถ combo คู่กับพวก Supporter ได้อีกนะครับผม มันก็จะเป็นอะไรที่ดีนะครับ แล้วก็ใส่ Giovanni มา 1 เผื่อ damage ขาดครับ ใส่ Stamina มาเผื่อสลับตีแผงหลังนะครับ ก็เราใช้จี้ไฟกับน้ำอยู่แล้วเนาะ เผื่อเราก็แปะใส่ดูดิกอนสลับแผงหลังมาตีก็ได้นะครับผม แนวการเล่นของ deck นี้ครับ ก็ดูดิกอนยืนหน้ารับ damage ไปนะครับ ตัวกบก็พยายามอีโวร่าง 3 ยิง 20 damage ช่วยนะครับ ส่วนมิวนะครับผมก็ถ้าเจอนะครับลิซาดอน คิวคอนอโกไฟนะอโกไฟคิวคอน แล้วก็เจอมิวทูนะครับ พยายามแปะที่มิวเลยครับ เพราะว่ามิวมีเอฟเฟกที่ 3 นะครับ Copy 1ท่าครับ เราจะ Copy ท่าเขาแล้วมาตีเขาให้ตายภายใน1ฮิตนะครับผม มันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับผม แต่ถ้าไม่เจอ 3 ตัวนี้นะครับ เราก็ลองดูสถานการณ์เอาว่าเจอ deck เจอ deck สตาร์มี่จะทำยังไง จะก๊อปเลยไหมหรือว่าต้องตีต่อไปก่อนส่วนใหญ่ต้องตีต่อไปก่อนแล้วค่อยมาก๊อปทีหลังครับผม ส่วนใบนี้นะครับมันก็ใช้ค่อนข้างยากนะครับ แต่ถ้าเราสามารถแปะจี้ถึงได้เนี่ย การตี EX เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องยากแล้ว เราก็จะ Attack นะครับ เท่ากับ 120 เลยครับผม ถ้าเราแปะ Giovanni อีกใบหนึ่งนะครับ เซราบี้ก็ตายครับผม มันก็เป็นอะไรที่ดีนะครับ เอามา ผมว่า work ครับใบนี้ work มากๆนะครับ ก็เอามาเป็นตัวเลือกกับมิวเหมือนกันนะครับ ผมว่าแต่ละตาจะใช้ใบไหนเป็นตัวยืนหลักในการแปะจี้ข้างหลังนะครับ ก็ประมาณนี้ต้องพยายามยื้อให้ได้ครับ แล้วก็แปะจี้ตัวหลักเพื่อมาตีครับผม ก็ประมาณนี้นะครับถัดไปครับ อันดับ 3 นะครับ เป็น deck มิวทูเซอร์ไนท์แล้วก็มิวนะครับผม เขาใส่มิวทูเซอร์ไนท์นะครับ อย่างละ 2 ใบหมดเลยนะครับ ใส่มิวมา 1 ใบนะ ในส่วนของ item supporter นะครับเขาใส่โปเกบอลนะครับ search basic 2ออคิดจั่ว2นะครับ X Speed เขาใส่ 1 นะ เขาใส่ Mystical Slab นะครับ มา 2 ใบนะครับผม อันนี้ก็คือดีมากๆนะครับ เอาไว้รีด deck นะครับผม แล้วก็ มันสามารถจั่วได้ด้วยนะครับ ผมถือว่ายังไงก็ดีครับ แล้วสามารถดูได้ด้วยว่า อ๋อ ใบนี้มันไม่ใช่โปเกมอนพลังจิตใช่ไหมเอาขึ้นไม่ได้แต่เรารู้ว่าเป็นการ์ดใบไหน อาจจะเป็น supporter หรือว่าเป็น item นะครับ มันจะไม่โผล่ขึ้นมาอีกแล้วเพราะมันอยู่ใต้กอง เราจะได้จินตนาการต่อได้เราควรเล่นยังไงนะครับผม ใส่จิโอนี่มา1เผื่อ damage ขาด ใส่ซาบิน่ามาสลับแผงหลังมาตีครับ ใส่ลีฟมาถอยนะครับผม เพราะว่าผมมองว่าลีฟก็โอเคนะ อาจจะใส่ลีฟทั้งคู่เลยก็ได้ แต่เขาอาจจะแบบเผื่อไว้ X Speed แล้วก็ใช้ combo คู่กับซาบิน่าก็ได้นะครับผม ใส่ลีฟมา 1 ไว้ถอยมิวทูก็ได้ ถอยตัวสไนล่าง 3 ก็ได้นะครับ ส่วนนี้นะครับเขาใส่นี้นะครับผมใบนี้มา 1 ใบนะครับบูนะครับ ถือว่าดีมากๆเลยครับ บูเนี่ยมันสามารถกันมิวทูด้วยกันเองก็ได้นะครับ เพราะว่ามิวทูตี 150 ครับ หรือจะกันมิวก๊อปมิวทูก็ได้นะครับ ตี 150 เหมือนกันนะ ถ้าเราใช้ใบนี้ปุ๊บเขาก็จะ damage 140 เราจะเหลือเลือด 10 ครับผม ประมาณนี้นะครับ วิธีการเล่นก็คือมิวทูแบบดั้งเดิมเลยครับผม แต่ถ้าเราจะแปะมิวเนี่ยก็ต้องดูว่าจังหวะไหนควรแปะละกันนะครับ ถ้าเจอลิซาดอนก็แปะมิวไปเลยครับผม <laughs> ประมาณนี้นะทุกคน ถัดไปอันดับ 2 ครับ อันดับ 2 เป็นอโกไฟครับผม ผมตกใจที่ deck นี้ขึ้นมาได้ถึงขนาดนี้นะครับผม คือมันถามว่ามันเก่งไหมมันเก่งนะทุกคน แต่ว่า ในทัวร์นาเมนต์น่ะไม่ค่อยเห็นใครเอาอโกไฟขึ้นมาได้สูงขนาดนี้นะ ผมว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างทุกคน แต่ว่าเมื่อผมลองดูการ์ดแล้วมันก็คือรุ่นแรกรุ่นคลาสสิกเลยนะ ก็คือโลคอน2คิวคอน2โพนิต้า2เกนลอบ2นะครับ ใส่ออคิดจั่ว2นะครับ ใส่นะครับโลนนะครับโลนซ่า2นะลุงเบนนะ เพื่อมาบวก damage นะครับ ใส่ซาบิน่า2สับพลังมาตีนะครับ potion 2ไว้ heal ครับผม X Speed 2ไว้ถอยโปเกมอน search basic ครับ มันจำเป็นหมดเลยนะ มันก็คือ คลาสสิกเลยครับผม วิธีการเล่นก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็คือรีบตีให้เร็วที่สุดครับ รีบลง รีบแปะจี้ รีบตี ถ้าเกิดว่าสุ่มเสี่ยงเขามีตัวใหญ่มากๆเลย เอาโลคอนไปทอยครับ แต่ข้อเสี่ยงของโลคอนคือมันห้ามตี แต่มันไม่ได้ห้ามถอย ถ้าศัตรูเขามีตัวแบบสามารถตีได้อีกตัวหนึ่งอยู่แผงหลังใช่ไหมเขาถอยตัวหลักไป เอาแผงหลังขึ้นมาตี โลคอนก็ตายเป็นไปได้นะครับผม ส่วนคิวคอนนะครับผม มันจะมีข้อเสียอยู่ เมื่อเราแปะ2จี้เสร็จปุ๊บตี 90 ใช่ไหมเมื่อตีเสร็จต้องดิจี้ตัวเอง อันนี้แหละคือเมื่อเอาคิวคอนยืนเนี่ยส่วนใหญ่ต้องยืนตลอดเลยนะ มันจะทำอะไรไม่ค่อยได้แล้วครับผม ครับ ส่วนลุงเบนนะครับ ลุงเบนเนี่ยเขาบวก Attack ครับทุกคน บวก Attack ตั้ง 30 เลยนะ สมมุติว่าคิวคอนตี 90 ใช่ใช้ลุงเบนปุ๊บ Attack เป็น 120 นะครับผม ตัวนี้นะครับ 40 ใส่ลุงเบนก็เป็น 70 เขาเลือกใช้เกลอบเขาไม่ใช้เกลอบที่มาจาก Mystical Island นะครับ เขาใช้รุ่นแรกเลยครับผม เขาอาจจะมองว่าเขาอยากใช้จี้น้อยๆ แล้วเอาจี้ไปแปะที่คิวคอนกับโลคอน ก็เป็นไปได้นะครับผม เขาอาจจะคิดแบบนี้นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลองดูนะ ผมลืมบอกไปยังเนาะ คือการที่ตัวนี้นะครับบวก Attack เป็น 120 ได้ทุกคน มันสามารถฆ่าหลายตัวได้นะ ฆ่าปิกาจูก็ได้ เซเลบี้นี่ตายแน่นอนครับ เพราะว่าได้ 120 แล้วก็บวกความเสียหายทางไฟอีกนะครับผม ฆ่าหนอนพิษก็ตายนะครับ มันตายหลายตัวเลยนะครับผม แต่ถ้าเจอ deck gyarados ไม่ตายครับ อาจต้องตีนำร่องไปก่อนครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ถัดไปอันดับ 1 ครับ อันดับ 1 นะครับผม อันดับ 1 มีการ์ดน่าสนใจก็คือฟอสซิลนะครับผม ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ deck นี้นะครับ เขาก็ใส่กบล่าง 1 2 3 อย่างละ2ใบนะครับ ผมเอาไว้ยิงจากด้านหลังนะ กบต้องอยู่ด้านหลังอยู่แล้วนะครับผม แต่ถ้าเกิดฉุกเฉินก็แปะจี้ออกมาตีได้ 60 นะครับ ถือว่าดีมาก ถ้าเรายิงแล้วก็ตีก็เป็น Attack 80 เลยนะครับ แถมเลือด 120 บอกเลยไม่ขี้เหร่ครับผม ส่วนดูดิกอนนะครับ อยู่แผงหน้ารอเขาตีมา แล้วก็ใช้ท่า Lush Skin ได้นะครับผม แต่ว่า deck เนี้ยมันต้องใช้จี้ไฟกับน้ำ มันก็มีโอกาสที่เราจะแปะจี้ที่ดูดิกอนได้นะ แต่ดูดิกอนที่อยู่หน้าสุดไม่ควรแปะอยู่แล้ว เพราะว่าเผลอมาตัว one hit ตายได้เลยจบเลยนะครับ เราอาจจะแปะที่ดูดิกอนตัวหลังก็ได้ครับผม ส่วนมิวครับจะเอามารับ damage ก่อนก็ได้ หรือว่าจะเอาอยู่แผงหลังคอยแปะจี้ให้เขาก็ได้นะครับผม แล้วแต่จังหวะนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ มิวทูอโกไฟคิวคอน แล้วก็ลิซาดอนพยายามแปะใส่มิวนะครับ อย่าลืมนะทุกคน ถัดมานะมาดู item กับ supporter นะครับผม ให้ดู rest card ก่อนเลยครับ deck control ควรใส่ rest card นะ คือจังหวะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ในการใช้ rest card อย่างผมเนี่ย ถ้าไม่ใช้ turn แรกเลย สมมติว่าเขามี 4 ใบบนมือผมใช้เลยปุ๊บเขาเหลือ 3 ใบเป็นการตัดมือเขา อันนี้คือ turn แรกของผม กับอันที่ 2 ที่ผมใช้ก็คือ ตอนที่ผมตีไป ก่อนที่ผมจะตีเนี่ย ผมจะใช้ rest card ก่อน สมมุติว่าเขาดองการ์ดได้ 5-6 ใบแล้ว แต่ผมคิดว่าเอ้ยผมจะลุยแล้ว ผมพร้อมลุยแล้ว ผม rest เลยครับ rest เสร็จผมตีเลย อันเนี้ยก็จะเป็นอีกข้อหนึ่งที่ผมชอบเล่นนะ แต่ก็แล้วแต่เพื่อนๆครับ เพื่อนๆมองว่าเอ้ยการ์ดบนมือเขาเยอะแล้ว จังหวะนี้เรา rest ไปก่อนก็ได้ เพราะว่า บางทีเราอาจจะโดน rest กลับมาก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็รีบใช้ไปก่อนก็ดีนะ อะไรประมาณนี้นะครับผม ครับเขาใส่ลีฟ2ครับ เพื่อมาถอยดูดิกอนเลยนะครับผม แล้วก็ใส่ออคิดจัว2ครับ ใส่โปเกบอล search basic 2ครับ อันนี้เป็น basic เลยนะ X Speed ใส่มา 1 ครับ ผมก็มองว่าใส่ X Speed ก็ดีนะ เผื่อมาถอยพวกมิวพวกกบมันก็ไม่ดูไม่เปลืองมากนะ แล้วก็อันนี้ครับยกครับผม ใบนี้คือใบยกมิวนะครับ ใบนี้ทุกคน มิวอ่ะต้องอยู่ด้านหน้านะ อยู่ด้านหลังไม่สามารถยกได้นะครับ เพื่อนๆต้องแบบไอ้นี่นะ อย่าลืมนะครับ มันต้องอยู่ด้านหน้าเท่านั้นนะครับ สมมุติว่ามิวเรารับ damage ไปพอสมควรแล้ว เราก็ยกขึ้นมานะครับ แล้วก็ลงไปด้านหลังอะไรอย่างนี้นะครับผม ฟอสซิลนะครับ ผมก็ยังไม่เคยพูดถึงเกี่ยวกับการ์ดฟอสซิลเลยนะว่ามันมีประโยชน์ยังไงบ้างนะครับ เราก็ดูนะครับว่า deck เนี้ยเขาไม่มีอะไรที่เป็นพวกออมไนท์ออมสตาร์เลยนะครับ แต่เขาใส่ใบนี้มาใบหนึ่งนะครับผม ใบนี้มันมีข้อดีนะครับ เอาทีละข้อเนาะ ข้อแรกเลยเนี่ยเขาสามารถรับ damage ได้ครับผม สมมุติว่าศัตรูตีมา damage เบาอ่ะมารับได้ พอรับเสร็จนะครับ เรารอ turn ถัดไปเรา discard เนี่ย อันนี้ทิ้งลงสุสานได้ เราจะไม่เสีย point ของที่โปเกมอนตายนะครับ ไม่เสียเลย ถ้าเรา discard ไม่เสีย แต่ถ้าเราถูกตีตายมันเสียนะครับ ข้อ2นะครับ ถ้าเราโดนซาบีน่า แล้วเรารู้ว่าบนบอร์ดของเราไม่ว่าจะเป็นตัวหน้าตัวหลังอะไรเงี้ย ตัวหลังอ่ะเราสำคัญมากๆ เราไม่ต้องการให้มันโดนซาบีน่าไปตาย เราก็เอาใบนี้ไปตายแทนครับ เรายอมเสีย1 point นะครับ แต่เรายอมให้แผงหลังอยู่ครับผม มันก็เป็นอะไรที่ดีนะทุกคน แต่ว่ามันก็ต้องดูนิดนึง เพราะว่าการเสียไป1 point อ่ะ มันอาจทำให้เราเล่นยากขึ้นด้วยก็ได้นะครับ ถัดมาครับ เป็นการที่เวลาโปเกมอนเราตาย เราเอาใบนี้ขึ้นไปก่อนครับผม เพื่อเราจะดูว่าการ์ดที่เราจะจั่วใบถัดไปอ่ะคืออะไร คือบางทีถ้าเราเอาบางตัวขึ้นไปก่อน สมมุติเราเล่นได้2แบบใช่ไหม เราเอาตัวหนึ่งขึ้นไปก่อน เป็นแบบเราจะเล่นแบบ A อะเล่นแบบ A แต่ว่าการ์ดที่ขึ้นมาจั่วได้เนี่ย ถัดไปเป็นแบบ B ขึ้นมา เราก็ทำอะไรไม่ได้ต้องเสียการ์ดถอยอีกใช่ปะเพราะฉะนั้นเอาตัวนี้ขึ้นไปก่อนทุกคน พอเอาขึ้นไปเสร็จปุ๊บ ถ้าเกิด จั่วได้แบบ B แล้วก็ค่อยเอา discard ตัวนี้แล้วก็เล่นแบบ B หรือจั่วได้แบบ A discard ใบนี้เล่นแบบ A แบบนี้นะครับผมมันก็มีข้อดีหลายๆข้อนะครับ แต่หลักๆผมมองว่าซาบีน่าทุกคน ซาบีน่า แล้วใบนี้เนี่ย ถ้าสมมุติว่าบนบอร์ดเราเต็มแล้วใช่ไหมครับ เราคิดว่าเฮ้ยจังหวะนี้เราควรลงเข้าไปเราจะได้กบ2ตัว เราอาจจะ dis อันนี้ทิ้งลงกบไปอีกตัวหนึ่ง มันก็เป็นอะไรที่ดีนะครับผม เล่นได้หลายอย่างครับ เป็นการ์ดอะไรนะ เป็นการ์ดฟอสซิลที่ดูเหมือนไม่มีอะไรนะครับ แต่ประโยชน์มันสารพัดจริงๆนะ ผมแบบอึ้งเลยนะครับผม เพราะว่าตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าประโยชน์มันจะเยอะขนาดนี้ครับผม แต่ผมเห็นอันดับ1ใส่ผมก็พยายามคิดนะ แล้วก็เอาไปเล่นดูนะ ผมแบบโอ้โห ประโยชน์มันเยอะนี่หว่า มันก็เข้าท่านะครับผม เข้าท่านะ deck นี้นะ ก็เพื่อนๆก็ลองไปจัดเล่นกันได้นะครับ ผมก็บอกว่าสนุกนะ แต่ผมอาจจะเล่น deck control ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะเพื่อนๆ ผมจะเน้น deck ตีมากกว่า ถ้า deck ตีเนี่ยผมถนัดมากครับผม แต่ก็ control ผมก็พอได้อยู่ครับผมก็ยังไงก็ลองจัดดูเนาะ ครับก็ประมาณนี้นะครับ อันดับ 1 ของ 8 นะครับ ในทัวร์เต่าน้อยของเรานะครับ ตรงไหนผมอธิบายตกหล่นหรือผิดพลาดก็ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปนี้ทีนะครับผม เวลาเพื่อนๆท่านอื่นมาอ่านนะครับ เขาจะได้รู้อ๋อ มันน่าจะเป็นแบบนี้มากกว่า หรือมันมีเทคนิคแฝงแบบนี้ได้ด้วยนะครับผม เราก็ช่วยๆกันให้เราทุกคนเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ครับ ก็ยังไงก็ฝากแชร์คลิปนี้ให้ทุกคนดูด้วยนะ จะได้รู้ว่าเอ้ยตอนนี้ meta มี deck นี้เพิ่มขึ้นมาอีก deck หนึ่งแล้วนะครับผมมันก็ ใครที่ชอบสาย control ผมบอกเลยสนุกครับ มันนะผม มัน control ได้ดีมากๆเลยนะ ผมชนะมา 5 ตาติดแล้วทุกคนด้วย deck นี้นะ เดี๋ยวยังไงผมจะทำคลิปให้ดูนะครับผม ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ